สวัสดีค่ะเด็กๆ ช่วงบ่ายนี้นะคะ ในคาบของกิจกรรมนันทนาการนะคะ เราจะมาทำกิจกรรมรูปทรงกับตารางเก้าช่องกันนะคะก่อนที่เราจะไปเล่นเกมนะคะ เรามารู้จักกับรูปทรงต่างๆกันก่อนนะคะ อย่างอันที่หนึ่งเลยนะคะ วงกลมนะคะ ต่อไปนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส สามเหลี่ยม วงรีนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปดาว ครึ่งวงกลม ห้าเหลี่ยม และหกเหลี่ยมนะคะวิธีการเล่นนะคะ จะต้องมีนะคะ มีคนออกคำสั่ง เดี๋ยวคุณครูอนัญญาจะเชิญคุณครูนลินีนะคะ มาเป็นผู้ออกคำสั่ง วิธีการเล่นของเราก็คือเราจะใช้ทั้งสองมือของเรานะคะใช้ทั้งสองมือของเราแตะไปที่รูปทรงตามที่คุณครูนลินีบอก ซึ่งเราจะใช้ทั้งสองมือเพื่อเป็นการฝึกสมองของเราทั้งสองข้างนะคะ ให้ใช้งานได้สมดุลกันนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะคุณครูนลินีพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเราจะมาเริ่มเล่นเกมนะคะ
พร้อมนะคะ
รูปทรงกับตารางเก้าช่องกันค่ะ
ค่ะพร้อมแล้วนะคะ
ค่ะ
เวลาเด็กๆจะเล่นนะคะเล่นกับคุณแม่หรือคุณพ่อก็ได้นะคะพอคุณแม่ออกเสียงแล้ว เด็กๆก็ตบไปที่รูปทรงนั้นแล้วก็ออกเสียงตามใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูอนัญญาจะทำให้ดูนะคะ
รูปทรง ใช่ค่ะ
ค่ะพร้อมค่ะ
ค่ะ
วงกลม คุณอนัญญาต้องพูดด้วยนะคะวงกลม
ค่ะวงกลม
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
รูปดาว
รูปดาว
หกเหลี่ยม
หกเหลี่ยม
ห้าเหลี่ยม
ห้าเหลี่ยม
ครึ่งวงกลม
ครึ่งวงกลม
วงรี
วงรี
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
หกเหลี่ยม
หกเหลี่ยม
ห้าเหลี่ยม
ห้าเหลี่ยม
ครึ่งวงกลม
ครึ่งวงกลม
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
รูปดาว
รูปดาว
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
วงกลม
วงกลม
รูปดาว
รูปดาว
วงรี
วงรี
ห้าเหลี่ยม
ห้าเหลี่ยม
ครึ่งวงกลม
ครึ่งวงกลม
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
วงรี
วงรี
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
วงกลม
วงกลม
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
รูปดาว
รูปดาว
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
วงรี
วงรี
ครึ่งวงกลม
ครึ่งวงกลม
ห้าเหลี่ยม
ห้าเหลี่ยม
ค่ะ ประมาณนี้นะคะ
ประมาณนี้นะคะเด็กๆฝึกเล่นกันบ่อยๆนะคะ
ค่ะ
ลูกเราจะเล่นได้คล่องๆนะคะ เป็นการฝึกสมองนะคะ ลูกฝึกสมอง ฝึกการพูดการออกเสียง ฝึกความจำของเรานะคะ ฝึกเล่นบ่อยๆนะคะ แล้วถ้าเด็กๆเล่นคล่องแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ส่งคลิปการเล่นรูปทรงกับตารางเก้าช่องมาให้คุณครูอนัญญาและเพื่อนๆดูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ